อ่าสวัสดีครับพวกผมนะครับในอ่าพรีวิวอัปเดตของ CookieRun Cookie เอ่ออะไรนะ คุกกี้บนหอคอย เออ Tower of Adventure นะครับ โอเค ไป เรามาลองดูเลยครับว่ามันจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่มั่งแต่ว่าก็ไม่ได้อัพเยอะเท่าไหร่นะฮะ เออ มั้ง ก็คุกกี้ใหม่นะครับ เป็นรส buttermilk นะฮะ
신규 스토 리 챕터
อ่า
어둠이 내려앉은 슈가 랜드
มี chapter ใหม่ นะฮะ
강력한 쿠키 스킬
แล้วก็เพิ่ม
다시 보 기 어둠이 내려앉은 슈가랜 드
อุปกรณ์อะไรแปลกๆนะครับแต่ว่าเราไปเร็วๆกันเลยนะครับ
이벤트 까지
อันนี้ก็
서빙 쿠키 쿠키는 들을 언급
นะ นานมากนะ เนื้อเรื่องเขาพูดนานมาก เอาตรงๆ ผมนั่งดูจะจะครึ่งคลิปอะคือมันมีแต่เนื้ออ่าเนื้อเรื่องใหม่เลยอะแล้วแบบ
의 공격을 조심하 세요. 광 기의 뜨거운 열차도 더 자 주 지 나다니는 것 같습니다.
เนี่ย
밤에도 롤링 판은 빙글 빙글 돌아가 지만
เหมือนแบบ เหมือนไม่มีอะไรจะอัพแล้วอะเออเอาตรงๆปะ
무언가 이상합니 다. 앞길을 자꾸 가로막는 롤링 판 의 회전 타이밍을 보고
เออ มันเหมือนไม่มีอะไรอัพแล้วเว้ยทุกคน หมดหมดหมดเรื่องนี้จะอัพแล้วอะ
The new show in Sugar you
อันนี้ก็บอสแบบพูดยาวยืดยาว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 มาเลยอะ
before
แต่ว่ามันยาวมา ดูดิผมเลยมาเกือบ
area,
ครึ่งคลิปแล้วอะ
the boss drops gift boxes
มันยังไม่ถึงตัวละครเลยท่านผู้ชม
wide area. When Funny the Bear,
ตัวใหม่ตัวใหม่อยู่นี่ ผมขออนุญาตนิดนึง
you're really at the third.
นะ
사 뭇 진지한 사연을 품은 새로운 쿠 키
มา คุกกี้ตัวใหม่นะครับก็คือธาตุแสง fighter
버터밀크 맛 쿠키를 소개합니다. 버터 밀크 맛 쿠키는 빛 속성 epic 등급 타격형
นะครับ อ่านี่โอเค fighter เออธาตุแสง
데미 지 딜러입 니다. 버터밀 크맛 쿠키의 passive는 기본 공격의 마지막 콤보와 궁 극기 적중 시에
epic นะครับ ซึ่งหล่อเท่มากๆ เมื่อโจมตีเป้าหมายสุดท้ายจะได้รับ
원죄 중첩을 획 득합니 다.
บาปกำเนิดนะครับอืม
원죄 중첩이 최대 중첩일 때 특수 스킬을 사용하여 심판의 시간에 돌입 할 수 있습니다.
อ่า พิพากษา
심판의 시간 상태일 때 기본 공격 적중 시마다 섬멸의 빛이 발생하 고
เหมือนมันเขียนอะไรแปลกๆนะท่านผู้ชม
쌓여 있던 원죄 때
มันว่าตีธรรมดานะครับ มันจะใช้ stack สีเหลือง ดูไว้นะ ตัวนี้มีสามมีสามหลอดนะครับ คือหลอดว่างหลอดหนึ่ง หลอดเหลืองหลอดหนึ่ง แล้วก็ดอกมืดอีกหลอดหนึ่งเป็นสองสองอันสามสองอันเลย มืดทั้งไอ้นั่นเลยธาตุแสงเลย
기 본 공격 적중 시 마다 섬멸의 빛이 발생하고
นะครับ เออ
쌓여있던 원죄 중첩을
ก็เมื่อตีธรรมดานะครับ มันจะ
적중시마다
มันจะเป็นเหมือนวงระเบิดลงมาบึ้ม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 พอเหลืองหมด มันจะเป็นมืดต่อนะครับ
섬멸 의 빛이 발 생하고
damage มืดต่อ ไม่ใช่ damage มืดนะหมายถึงว่า หลอดมืดต่อ
쌓여있던 원죄 중첩 을
ซึ่งหลอดมืดอ่ะ
타 격 적중시 마다
ถ้า ถ้าถ้ามีหลอด หลอดเหลืองใช่ไหมมันจะระเบิดรอบตัวครับ
섬멸의 빛이 발생 하고
แต่ว่าถ้าเป็นหลอดมืดจะเป็นกางเขนนะนี่กางเขนปุ๊บฟาดลงไปเห็นไหม
쌓여 있던 원죄 중첩 을 단죄 중첩으로 치환하게 됩니다. 기본 공격은 최대 세 번 공격하고
เออ เนี่ยตีปุ๊บ
차 지 공 격을 할 경우
มันก็จะระเบิดท่าสุดท้ายอ่ะ
버터크
เราตีได้สามครั้งนะครับพอตีครั้งที่สาม
기 본 공격 은 최 대 세 번 공격하고
ปุ๊บเนี่ยมันจะได้หนึ่ง stack นะเอออันนี้ชาร์จตี
차지 공 격을 할 경우 버터크 로스의 에너지를 모아
ไม่มีอะไร
전방에 충격파를 방출 합니다.
เออ
특수 스 킬은 버터크로스 로 바 닥을 치 며 충격 파로 주변의 적을 공격합니다.
ปุ๊บนี่ ระเบิดบึ้มเห็นไหม ตาย นี่ระเบิดวงเล็กนะ
원 죄 중첩이 최대일 때 는 다음 특수 스 킬이 최 후 의 심판으로 강화 되고 사용 시
อ่าแต่พอดูนะมี stack เต็มใช่ไหม ระเบิด จึ๊บ
주변에 피해 를 주고
กด skill บึ้มใหญ่ขึ้น
심 판 의 시간 상태 로 돌입합니다.
อ่า
단죄 중첩이 최 대일 때
มันก็ตี skill ก็หาย
두 번 째 방어 스 킬인
จะระเบิดลงมาลงมาทีนี้เป็นสีดำครับ
신성한 죄악으로 변화하 고 사용 시
เป็นหลอดดำหลอดดำปุ๊บกดใช้ไปปุ๊บเป็นกางเขน
버터크 로스를 내 려쳐 전 면에 십자 형태의 피해를 줍 니다.
แล้วดู cooldown มันไม่มี cooldown เว้ย
궁극 기는 공중으로 떠올 라
แต่มันจะมี cooldown อีกทีนะเออเอาว่าเดี๋ยวดู
주변에 빛 과 어둠 의 에너지를 합
เดี๋ยวรอดูตัวเต็มนะเพราะว่ามันไม่ค่อยแบบว่าแบบพูดถึงเท่าไหร่นะเออเราต้องลองเล่นจริงๆอันนี้จริงก็พรุ่งนี้แล้วล่ะง่ายๆเออ
폭발시 켜 피해 를 줍니다.
แล้วก็รวม ultimate ปุ๊บก็จะเป็น
심 판의 시간 상 태와 어 둠 시
ดึง stack เต็มนะอันนี้จริงมันมันต้องมันต้องโชว์ว่ามัน
남은 원 죄 중첩을 전 부 단죄 중첩으로 치환하고
stack เต็ม อืม
이때 소 모한 원죄 중 첩 수에 비례 하여 추가로 피해를 줍니다.
แต่มันระเบิดมันก็ไม่ stack เต็มนี่หว่า
버 터밀크맛
เออไม่รู้ว่า stack เต็มไหมนะ
소모한
เออแต่ว่าใช้แบบว่าแบบมีหลอดหลอดเหลืองกับหลอดนี้มันก็
원죄 중첩수의 중첩을 전부 단죄 중 첩으로 치환 하고
เขาบอกว่ามันต่างกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันต่างกันขนาดไหนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูอ่านของตัวละครมันทั้งหมดแล้วกัน
이때 소모한 원죄 중 첩수에 비 례하여 추가로 피 해를 줍니다.
อืม
버터밀크맛 쿠키와 함께 출시되는 아티팩트 는 대방의 기도입니 다.
โอเค Artifact นะครับ
아 티팩트를 착용하고 궁극기 사용 시 공격 력이 증가하고
ก็เอ่
모든 공격 적중 시 중첩당
อ ทุกการโจมตีก็จะเพิ่มธาตุแสงนะครับแล้วก็
빛 속성 피해 증가 효과 를 획득합니 다.
ใส่ธรรมดาก็จะเพิ่ม Attack ไปด้วยนะครับ
열심히 키 운 나의 애정 쿠키 가 더 강해지면 좋겠다 는 생각을 한 적이 있나요?
เอ่อตีโดนก็จะเพิ่ม damage ธาตุแสงประมาณนั้น
쿠키 레벨 육십을 달성하면 스킬 레벨업이 가능해집니다.
อันนี้พออัพคุกกี้ถึงหกสิบแล้วสามารถอัพ
스킬은 최고 십이 레벨까지
เหมือนเหมือนอัพ skill นะเหมือนของผมผมไม่มั่นใจนะโอ้ยหน่อยได้เห็นของจริงนะครับว่ามันอัพเหมือนเกนชินหรือเปล่าหรือก็คือแบบเข้าใจไหมถ้าถ้าถ้าเหมือนเกนชินก็คืออัพตีธรรมดาอัพเอ่อ skill อะไรเงี้ยเอออันนั้นก็พอพอแบบเข้าใจเข้าใจเอออาจจะเป็นเหมือนประมาณนั้นนะครับซึ่งใช้ของใหม่นะกว่าทุกตัวมันจะเวลสิบสองนะ
레벨업 이 가능하 고 특 정 레벨 부터는 특별 한 아이템이 들어갑니다. 이번 업데이트에서 스킬 레벨 업데 이트가 진행되지만
ยากลำบากแน่นอน เย้ย
충분히 성 장하실 수 있 는 시간 을 가질 수 있도록
ทำอะไรมาให้ยากยากพอตัวแค่นี้ก็เหนื่อยพอแล้ว
컨텐츠는 신규 스킬 던전을
ก็ arena นะครับ arena เป็นตัวเหมือนตี
됩니다. 제 한 시간 안 에 바나나 를 많이 모아서
Fever Time นะเออมี
점수 를 얻어보세요.
Fever Time มีตีไปเรื่อยๆนะครับอืม
Introducing the new Helper Cookie system.
ระบบใหม่นะครับ ยืมคุกกี้ ครับ
Starting the a new, you'll be able to borrow cookies to use in a variety of game modes, including story mode,
ก็เหมือนกับ เกมอื่นเลยยืม คุกกี้ ของ เขามา หรืออะไรนี่นั่นแต่ว่าอันนี้จะเป็นแต่ละตัวอยู่แล้ว
seasoning dungeons, tower rifts,
แล้ว ก็ประเด็นคือมันจะเป็นสามดาวนะครับ
Mirage Hunt, and other events.
แล้วก็
Keep in mind that borrowed cookies cannot be used in competitive game modes like raid mode,
ค่าพลังอยู่ที่สามหมื่นสี่ถ้าดูในนี้นะ ไม่รู้ว่าของจริงมันจะเท่าไหร่เหมือนกันเออ ซึ่งมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
Champions Raid, or guild battles.
ไม่รู้ว่าจะยืมไป ทำไมนะ
You can borrow cookies
หรือ หรือถ้ามีแบบเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ก็ค่อยว่ากันไปอย่างแล้วก็ใช้ได้ไม่ไม่ทุกไม่ทุ
every day,
กรอบด้วยนะเออมีเวลาด้วยนะไม่ใช่มีมีจำนวนครั้งที่ใช้ด้วยนะ
and how many times you can use them depend on the game mode.
ครับเออ
Here and more fun for new
ผมก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า
game. The menu is
หรือว่าถ้าได้ถ้าใช้แล้ว มันจะได้ของก็ค่อยว่าไปอย่าง
you'll be able to rewatch the stories you've unlocked throughout the tower will show of the tower and the 견습 쿠 키 시스템이 새로 추가됩 니다.
อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องมาอ่านเหมือนมาอ่าน เนื้อเรื่องที่ปลดล็อกแล้ว ก็มีเนื้อ เรื่องอะไรนู่นนี่นั่น ประมาณนั้นนะแล้วก็มี
전투력 이 낮은 플레이어 는
เพิ่ม ที่ฝึกหัดผู้ที่มีพลังโจมตีต่ำจะจัดให้เป็นคุกกี้ฝึกหัดตอนจับกลุ่มแล้วก็
견 습 쿠키 로 지정이 되는데 요. 이때 견 습 쿠키 와 같이 매칭이 되어 클 리어 한 팀원들은
เหมือนถ้าเคลียร์ได้ก็จะได้เหมือน
추가 코 코 포인트를 받을 수 있습 니다.
point
코코 포인트 는
โกโก้เพิ่มเติม
매칭 아이템을 미 리 지정할 수 있어요.
ครับก็ประมาณนั้น
원 하 는
แต่นี้เลือกอืม
코코 포인트 로 받는 아이템 을 미리 지정할 수 있어 요.
อันนี้ผมก็ยังงงเหมือนกัน เลือก point โกโก้อ๋อ คือเลือกได้ว่า เวลามัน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 แบบ โกโก้มันเต็มหลอดแล้วอ่ะ เราจะได้ถ้าเราได้เป็นแบบสีเหลืองเนี่ยเราจะได้เป็นอะไร หรือว่าแดงเราจะได้เป็นอะไรประมาณนั้นแบบเลือกได้เลยเออผมเข้าใจแหละ
모드로 변경 됩니다. 챌린
ทีนี้โหมด challenge นะครับโหมดที่เราเล่นแบบห้าวันต่อครั้งเนี่ย ห้ารอบต่อวันเออต้องพูดอย่างนี้ห้ารอบต่อวันเนี่ย เหมือนมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเล่นได้แค่ว่าสุดสัปดาห์นะครับก็คือ
지 모드 는 매주 금 요 일부터 일요일까지
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะผมงงมากอันนี้ยังงงหมู่ว่า
삼 일 동안 만 클리어 할 수 있습 니다. 매주 최초 클리어 보상을 얻을 수 있 으며
เฮ้ย จริงเหรอมันจะลดแบบนี้เหรอแล้วเราจะมีอะไรเล่นเนี่ยเออ
지정된 요일에 클리 어하지 않으 면 주간 보상을 받을 수 없으 니
มันจะไม่มีอะไรทำเลยนะแต่ละวัน
금, 토, 일
ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับแต่ก็โหดูดิ
잊지 말 고 챌 린지 모드 를 클리어해 야겠 죠?
มัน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 แบบ
A new Guild Battle
คนบางคนแม่งว่างแบบวันจันทร์วันอังคารอย่างเงี้ยแม่งก็มาเล่นไม่ได้เลยนะเว้ยเอ
Season will start, bringing new rewards,
อโอ้โหงงมากว่าอัพยังไงเหมือนกันอันนี้ก็จะเพิ่ม
new Luffykins profile
อุปกรณ์ ในในคิวไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
예 정이니 레우 스를 구치해 보 세요.
ก็เป็นบอสอ่าพอุสนะครับ
그리 고
ใช่ไหมเดเลอุสเดอุส
셀레우의 소탕
แล้วก็โหมดที่ผมไม่ชอบที่สุดคือชุกลามครับ
작전 이벤 트도 돌아올 다양한 이벤트에 도전해 보 세요.
อันนี้แหละแม่งไม่มีเห็นไหม ขนาดมาทำคลิปแม่งยังมีคนยืน
소탕 대 작전 이 벤트도 돌아올 예 정이니 다양한 이벤트에 도전해 보세요.
ผมหยอกเล่นนะครับผมว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะมันเป็นตีแบบธรรมดาเออมันไม่ได้มี
Before I wrap up, I have a quick announcement to make.
ความหวุ่นหวาย
So starting this August, I'll be taking some time off work
นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือน หลังๆก็จะเป็นเหมือนเขาจะไปทำงานอะไรสักอย่าง
To the amazing community team here at DevSisters will take great care of you.
นะครับซึ่งเ ขาอาจจะไม่ได้อยู่ใน ใน คลิปหน้าประมาณนั้นผมก็เลยพูด ไล่ยาว
If you'd like to stay in touch, feel free to follow me on X
จนจบ เลย ประมาณนั้นก็
쿠키의 패 시브는 기 본 공격의 마지막 콤보와 궁극기 적 중 시에
ดูดิ อัปเดตก็คือไม่ได้เยอะมากนะแต่ตัวนี้ก็จะมีความปริศนาแปลกๆหลายอย่างนะต้องไปดูอีกทีนะ
원죄 중첩 을 획득 합니다. 원죄 중첩이 최대 중첩 일 때
ว่าแบบ ตอนมี stack เหลืองเนี่ยพอใช้ ulti มันจะเพิ่มอะไรหรือเปล่าแบบว่าแตกต่างกับตอนที่มันจะเป็นแบบหลอดดำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะว่าเขาไม่ได้พูดเยอะแยะมันมันพูดเยอะแยะวุ่นวายนะครับแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนหรือ
기본 공
อะไรนู่นนี่นั่นจนกว่าจะไปลองของจริงในวันพรุ่งนี้นะครับครั้งแรกพรุ่งนี้แปดโมงเราก็เราก็ได้ยินกันแล้วนะครับโอเคก็วันนี้ขอเป็นเรื่องนี้และกันนะครับเรารอดูพรุ่งนี้เนาะโอเคหวังว่าตัวนี้ผมก็จะได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เพชรก็ เออเหลือน้อยเหลือเกินนะครับเผลอเอาไปสุ่มตัวละครมั่วทั่วนะครับ <laughs> โอเคแล้วเจอกันครับ